หนูสวดมนต์และขอหลวงปู่นะครับ อยู่เรื่องหนึ่งมันยังไม่ได้สักทีทีนี้ มันก็มีเพื่อนหนูไปชวนเขามาสวดมนต์นะครับ บอกให้เขาขอหลวงปู่แต่เพื่อนหนูขอหลวงปู่แป๊บเดียวได้เลยนะครับ
ก็ถูกแล้ว
แต่หนูขอตั้งนานทำไมหลวงยังไม่ได้นะครับ
เพราะหนูมีคลื่นรบกวน
อ๋อ
คลื่นรบกวนคลื่นไม่เสถียร
ครับ
ไปโทษท่านไม่ได้โทษเรากรรมเรา เพราะเรามีทั้งกรรมดีและไม่ดีในอดีตนำมาด้วยไง
อ๋อ ครับ
มันเป็นกรรมตัดรอน เหมือนกับคนชอบ ในอดีตชอบเผือกชอบว่าคนโน้นคนนี้คือกรรมตัดรอนนะ
โอ้
เวลาที่ฐานอะไรโอ้โหใช้เวลานานนะบางคน อธิษฐานเหมือนกันนะแต่เอ๊ะทำไมมันไม่ทะลุทะลวงเหมือนกันล่ะ
อืม
มันต้องย้อนดูตัวเราด้วยนะ
อธิษฐานเหมือนกันสวดมาพร้อมกัน
ใช่
ครับ
แต่การบันทึกในอดีตไม่เท่ากัน
โอ้
อดีตเนี่ย เพราะปัจจุบันมันมาจากอดีตไอ้การกระทำปัจจุบันคืออนาคตเนี่ย
ครับ หลวงตาถึงบอกไม่ให้ว่าใครนะ
ถูกทนทนหน่อยๆชาติเนี้ย
ครับ ถ้ามันอยากจะว่าอยากจะพูดแล้วทำยังไงฮะ
สวดมนต์ไป สวดมนต์ปล่อยเมตตาไป
ครับ ที่หลวงตาให้แผ่เมตตาบ่อยๆนะครับ
มันก็ได้ที่เรานะทุก แผ่เนี่ย ไปที่ไหนก็แผ่เมื่อก่อนเนี่ย ท่านบอกเองไม่ต้องมาสนใจมันจะไปไม่ไปอันดับแรกเนี่ยเองไป เห็นอะไรเองก็แผ่ไปเถอะสวดมนต์ไปแผ่เมตตาไปโมโนคือบรรทุกบุญไปเนี่ย เองแผ่ทุกครั้งนะเองได้เมตตาทุกครั้งนะท่านบอก สักนานๆเข้าเองก็ชินละ ความรู้สึกที่เองแผ่ไปเนี่ยในอนาคตเองจะรู้ว่ามันเป็นยังไง
อืม
มีคนถามว่าสวดมนต์แล้วได้อะไรหลวงพ่อ
ครับ
ท่านบอกว่า ยังไม่สวดเลยถามแล้ว เองสวดดูสิท่านบอก สวดไปนานๆเข้าก็พิสูจน์ได้บทสวดเนี่ย
อืม
ถ้ามันดีเองก็ต้องสวดนะ
ครับ
ถ้าไม่ดีก็อย่าไปสวดนะ
อยากทราบว่าชาติที่แล้วกับชาตินี้หน้าตาเราเหมือนกันไหมคะ
มันคล้ายๆกันอยู่นะ แต่บางคนก็ชาติที่แล้วไม่สวยจ้ะ แต่ชาตินี้สวยนะ
โอ้
เพราะรักษาศีลภาวนา
ครับ
เยอะๆพวกที่สวดมนต์ภาวนาในสวยทุกรายแหละ เพราะผู้มีบุญไง
ครับ
คนเข้าใจเรื่องบุญไง สวดมนต์มีบุญนะบุญเข้าทุกวันทุกครั้งที่สวดนะ
ครับ
มันปรับธาตุนะคือจิตเราควบคุมมันอยู่ทำให้ธาตุทั้งสี่เนี่ย
อ๋อ
ถ้าตุ๊สวดไปเรื่อยๆเนี่ยหน้าตาตุ๊จะ ดูดีอ่ะ ไม่รู้ว่าสาวๆเห็นจะดูดีอ่ะ
ครับ มันก็เปลี่ยน
ทีนี้ในอนาคตตุ๊ก็เลือกได้ละ
อ๋อ ครับ
ก็ถูกแล้วมันเลือกได้ใช่ไหม
ครับ แล้วที่เขาว่าอยากผิวพรรณดีต้องไปปิดทองพระต้องไป
โอ้ ยไม่ยากหรอกนะใครดำๆในชาตินี้ไม่ยากหรอก ไปอยู่กุฏิอยู่ถ้ำสัก5 ปีเนี่ยขาวแน่นอนเลย
อ๋อ ครับ
อ้าวหลวงตาเจอพระองค์หนึ่งน่ะหลวงพ่อวังแดงอ่ะ อาจารย์หลวงพ่อเป้าน่ะตอนนั้นหลวงตาไปหาหลวงพ่อเป้าไปกราบ
ครับ
ไปเจอท่านออกมาจากถ้ำพอดี
โอ้โห
ท่านหนีเข้าไปถ้ำไกลเลยทีนี้ตาท่าน ออกมาแล้วมองมัวมัวเลยมองไม่เห็นน่ะ แต่ถ้าอยู่ในถ้ำท่านมองเห็นอยู่ <laughs> ท่านมันต้องมาลอกตา
คือไม่
ผิวท่านเมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
ผิวดำเนี่ยเดี๋ยวขาวเหลืองเลย
โอ้โห
เอาชาตินี้เลยไม่ต้องไป ยันฮีหรอก ทนได้ไหมล่ะ
ครับ
ไม่โดน แสงอาทิตย์อ่ะ
อืม
เนี่ยมาอยู่นี่ก็ได้ไม่ต้องออกไปเนี่ยมาอยู่เนี่ย สักปีหนึ่งอ่ะ
ครับ เริ่มฝึกใหม่ๆเราควรจะต้องไปอยู่ คนเดียวหรืออยู่วิเวกอย่างที่เขาว่าไหมครับหลวงตา
มันไม่ได้แล้วทุก เวลาสวดมนต์วิญญาณมาพออยู่คนเดียวมัน บางทีมันเพลินนะเวลาสวดนะ
ครับ
พอมันเพลินเนี่ยมันจะสัมผัสวิญญาณได้นะ
อ
พอืวิญญาณเขาสวดพร้อมเราเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะใครมานั่งสวดข้างๆเรา
ม ครับ
ถ้าเรา <laughs> มันจะกลัว โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยกลัว
อ่าครับ
สมัยที่หลวงตา <laughs> กระจายบทนี้ไปส่วนใหญ่เลยนะผู้หญิงส่วนใหญ่เลยนะ 90%
ครับ
ไม่กล้าสวดบางคน สวดทุกครั้งเนี่ยหลวงตาสวดทุกครั้งหนู
ครับ
ไม่รู้ใครมานั่งใกล้ๆหนูอ่ะ
อืม
อ้าวก็ผีไง <laughs> ผีหมายถึงก็ผีคือจาตุมก็คือผีไง
ครับ
พวกลุกเทวดาอากาศเทวดาพวกเนี้ยมันก็มาสวดกับเรา
ครับ
ทีนี้จิตเราเบาๆอ่ะมันก็จะมีความรู้สึกมันมากขึ้นมากขึ้นมันก็กลัวไง
อ๋อ
โอ้โห แสดงว่าบทนี้มีพลังงาน
ต้องมีความพิเศษอะไรสักอย่างนะ
เขาไม่เข้าใจไง
ครับ
ถ้าเขาเข้าใจเนี่ยผีพวกนั้นน่ะคือพวกเรา
ครับ
สามารถจะนึกบอกเฮ้ยมึงไปเอากาแฟให้กูหน่อย มันก็ไปบอกคนที่รู้จักเราเฮ้ยซื้อกาแฟให้แม่ชีหน่อยให้ตู้หน่อยประมาณเนี้ย
ครับ
มันก็จะมีความรู้สึก
อืม
นี่ประโยชน์นะพูดถึง
เพราะหลายคนเขากลัวจริงๆนะหลวงตาเขาสวดมนต์อยู่ที่บ้านคนเดียวนะครับต้องเปิดไฟทั้งบ้านเลยนะครับ แล้วบอกพอมัน
ไม่ต้องกลัวหรอกผีเราอะคือผีแหละ
อ๋อ ครับ
เวลาตาย <laughs> ไม่ต้องไปกลัวหรอกเวลาหลับฝันกูก็ผีอะไปอะ
ครับ
กลัวคนเนี่ยไม่ต้องกลัวหรอกผีอะ
พอสวดมนต์แล้วเนี่ยแล้วมีอาการหรือสัมผัสได้หรือมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ใกล้ๆเราเราต้องทำยังไงกันหลวงตา
ถูกต้องเลยฮะ ปกปักรักษาอนุเคราะห์ช่วยเหลือกันนะจ๊ะ
อ๋อ
นึกอะไรฉันนึกอะไรฉันต้องได้อย่างนั้นนะ
ครับ
เขาก็จะบอกว่าถ้าหนูมีกำลังหนูก็ทำให้ได้นะ ถ้าหนูไม่มีกำลังก็ ไม่ได้นะจ๊ะ
ครับ
คืออยู่ที่บุญเขาไงอยู่ที่กำลังเขามี
เอาบุญไปแล้วก็มาช่วยเหลือเกื้อกูลกันเนี่ย
ถูก
ครับ
ทีนี้มันจะกันเรา
กันเรา
ใช่ ผัวด่าอย่าให้ได้ยินนะจ๊ะ
โอ้
มันจะกันเลย
ครับ
ผัวด่าไม่ได้ยินเนี่ย
อืม
สุดยอดไหม ถ้าเราได้ยินเราขึ้นไหม
ครับ ครับ
อารมณ์ขึ้นเลยอารมณ์ขึ้นทำร้ายตัวเองไหม
ครับ
อ้าวถูกสวดมนต์ไม่ได้อีกอ้าว
โอ้โห
มันกังวลอยู่งั้นน่ะมันไปไหนมาไหนกังวลอยู่งั้น <laughs> ก็เลยสวดมนต์ไม่ได้ทีนี้บอกเขาปั๊บเขากันไว้เลย
โอ้โหสามีรักหลงหวานดูแลอย่างดี
โอ้โห แน่นอนนะ เรามีตัวช่วยไง
ครับ เขาก็คงไม่อยากให้เราอารมณ์เสีย
ก็บอกอยู่คนเดียวไม่ได้ไง
ครับ
เกิดคนเดียวไม่ได้ มันต้องมีพวก
ครับ
เอามาเป็นประโยชน์
โอ้
ส่วนแล้วต้องเอามาเป็นประโยชน์ไง
มีคนสวดมนต์นะครับหลวงตาแล้วเขาบอกว่ามันเป็นช่วงกึ่งหลับกึ่งตื่นแล้วเขาบอกว่าเขาเห็น ผู้หญิงคนหนึ่ง เดินขึ้นรถเราแล้วก็นั่งรถไปกับเรานะฮะ
แล้วก็ถูกแล้ว ไม่มีวิญญาณไหนไม่ขึ้นรถกับเราหรอกก็เป็นซีกับเรา
โอ้
ต้องรู้จักเราด้วยนะ
ครับ
ครึ่งหลับครึ่งตื่นคืออารมณ์ ระหว่างวิญญาณกับมนุษย์ ครึ่งหลับครึ่งตื่นมันจะได้ยินเสียงทิพย์แล้วมันก็จะได้สัมผัสโลกทิพย์คือโลกวิญญาณจะเห็นโลกวิญญาณ
ครับ
เคิมๆอ่ะครึ่งหลับครึ่งตื่นอ่ะมันเป็นทางสามแพร่ง
อ่า ครับ อืม
จำอารมณ์นั้นให้ดี คนที่สัมผัสตรงนี้ได้อ่ะ
ครับ
จำคลื่นตรงนั้นให้ดี เวลาสวดเวลากำหนดมันจะไปตรงคลื่นนั้นถ้ามันจะชัดขึ้นเรื่อยๆตัว
อืมครับ เขาบอกตอนนี้สวดมนต์แล้วก็หลับอย่างเดียวเลยนอนอย่างเดียวเลยสัมผัสนู่นนี่นั่นได้ตลอดเลยครับ
ถูก
ครับ
เป็นผู้มีประโยชน์ในอนาคตละถ้าบวชชีเนี่ยก็จะมีพวกเยอะแล้ว
โอ้โห
โดยเฉพาะผี
ครับ
ใช้ได้เลยนะเนี่ย ก็อยู่ไหนอะรีบบวชนะเนี่ย
อ่า
แก่ลำบากนะ
อยู่กรุงเทพนะน่าจะฟังอยู่นะ
โอ้ 100 ปี 40,000 วันวันนี้4 ชั่วโมงวันนี้ก็หมดไปแล้วเนี่ย ใช่ไหมล่ะ
ครับ อืม
เดี๋ยวนี้มันแก่ไวเดี๋ยวนี้นะพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ย มนุษย์100 ปีแค่นั้นเองอะไม่ถึงอะ70 80 90ก็ตายแล้ว
ครับ
ไม่เหมือนองค์ก่อนองค์ก่อนตั้ง30,000มนุษย์น่ะ องค์ข้างหน้าพระศรีเนี่ยเป็นแสนนะ 80,000 ถึงแสนปี
อืม คุณแม่เสียชีวิตบนเตียงนะครับจากนั้นก็เลยนำเตียงไปให้คนอื่นใช้ต่อทีนี้คนที่เอาไปใช้บอกว่า เห็นขา เห็นขาคนนะเห็นแต่ขานะครับบ่อยมากเลยเขาเลยถามว่า เราต้องทำยังไงกับเตียงนี้ต้องไปทำลายไหมหรือว่าต้อง
ไม่ต้องไปทำลายดอกตู้
ครับ
พลังงานไม่สูญหายไปจากตู้นั่งอยู่เนี่ยทิ้งพลังงานไปแล้ว
ครับ โอ้
ใช่ไหม
ครับ
ถ้ายังเวียนว่ายตายเกิดพลังงานก็จะ เหมือน คนแท้งลูกแหละ คนแท้งลูกเนี่ย คือเด็กบางทีมันเป็นกรรมของมัน พอมันออกแล้วมันก็เกิดเลยบางคนที่เราไปฆ่ามันมันยังอยู่มันยังเคลื่อนไหวอยู่ นั่นยังอยู่แต่ถ้ามันไม่เคลื่อนไหวเป็นลูกอยู่เนี่ย คือมันเป็นเศษของกรรม มันมีพลังงานอยู่ไงแต่มันไปเกิดแล้ว บางวิญญาณ มันเคลื่อนไหวแสดงว่ายังอยู่
ครับ เพราะบางทีที่แท้งเป็นกรรมของเด็กด้วย
ถูก
อายุเขามีแค่นั้นเนี่ย
แกนอนมากี่ปีอ่ะ มันก็มีรูปลักษณ์แกนอนอยู่อ่ะ
โอ้โห
แกนอนทับๆอยู่คือพลังงานไม่สูญไปจากไหนไง
ครับ
แกก็ใส่เสื้อใส่กระโปรงใส่ผ้าสิ้นต่างแต่ละเรื่อยๆไป
อืม แล้วอย่างเตียงที่มีคนตายตามโรงพยาบาลแล้วไปนอนแล้วโดนดึงแข้งดึงขาอย่างนั้นนะ
เขายังอยู่
เขายังอยู่ครับ
ใช่ ไอ้ที่มันดึงก็ยังอยู่ ไอ้ที่เห็นไม่เคลื่อนไหว คือไม่อยู่แล้ว
โอ้
ก็เหมือนน่ะตึกสูงๆน่ะบางทีเห็นแวบ เอ้า
เหมือนคนโดดตึก
คือพลังงานยังอยู่นะ
ครับ
จริงๆมันไปเกิดแล้วล่ะ
อืม
แต่พอเราเคิมพลังงานตรงนั้นเคิมทางสามแพร่งอ่ะมันจะแวบเหมือนคน
โอ้
ประมาณนั้นแหละ
ครับ
ก็เลยกลัว ก็เลยขายใช่ไหมประมาณนี้จริงๆไม่ใช่ไม่ต้องเช็คดูว่าเขายังอยู่หรือไม่อยู่
ครับ แล้วอย่างเวลาเราขับรถมืดๆนะครับ หางตามมันก็ชอบแวบไปเหมือนเห็นคนยืนอยู่ข้างถนนอะไรอย่างเงี้ยหลวงตา
ถูก ศาสตร์หลวงพ่อเป็นอย่างนี้แหละ
ครับ
แผ่ไปสิฮะ
แผ่ไปเขาจะไม่ขึ้นรถนะเอาไปเฉยๆนะ
ใช่ ถ้าเขาไม่รู้จักเขาไม่ขึ้นหรอกแต่ถ้าชวนเขาขึ้นนะ
ครับ โอ้ถ้าชวนเขาขึ้นนะ
ใช่คือชวนเขาคือ ยอมรับเขาให้ขึ้นรถนะเขาจะโดดขึ้นทันที
อ่า
ไปถ้าเมืองหน้าด้วยกันนะเต็มรถเลย
โอ้โห ไม่ต้องเปิดประตูนะครับ
ไม่ต้อง มันเป็นนามธรรมเป็นผีเป็นวิญญาณ
ครับ
มันเดินทะลุเนี่ยทะลุไปเลย
ครับ
จิตเราเนี่ยจิตคือนามธรรมเนี่ยเวลาเรานึกมันไปเลยตรงไปเลย <laughs> ไม่มีอะไรปิดบังได้นะ คนที่ฝึกฤทธิ์เวลาเขานึกไปเนี่ยมันจะไปฟึบเลย เหมือนเรานึกตอนเนี้ยนึกไปยุโรปอะ นึกถึงเลยถูก
ครับ
แต่ถ้าอย่างนี้นะ7 วิถึง10 วิกว่าจะถึง มันต้องโค้งไปตาม ภูเขามั่งตามนะ <laughs> แต่จิตมันไม่ไหม้มันตรงดิ่งเลย นึกปั๊บเห็นปุ๊บเลย
ครับ หลวงตาบอกที่ไหนมีการสวดมนต์ภาวนาที่นั่นวิญญาณจะมาอยู่นะ
ใช่
ถ้าเกิดแถวนี้ไม่มีที่ไหนสวดเลยมีที่นี่สวดทั้งวันเนี่ยครับ
มาที่นี่หมดวิญญาณแถวเนี้ย
โอ้
ทั้งเมืองลับแลทั้งนาคคุดยักษ์กุมพันทั้ง สัมภเวสีเปรตอสุรกายมาชุมนุมอยู่นี่หมดอะ
ครับ
แต่เราไม่เห็นแค่นั้นเอง จริงเรื่องจริง อยากให้สัมผัส
ครับ
จะได้รู้ว่ามันสวดมนต์มันมีประโยชน์ไหมเนี่ย มันมีประโยชน์กับโลกวิญญาณโดยตรงนะโต
อืม
สองพลังงานนี่พอแล้ว จักรพรรดิจักรพรรดิคือไม่ใช่พุทธะ พุทธเจ้าองค์ปฐมมาองค์ปัจจุบันองค์ข้างหน้าไม่มีองค์ไหนไม่ไปเกิดเป็นจักรพรรดิ
ครับ
แล้วมันไปจากองค์ไข่มันอยู่ของกลาง อย่างหลวงปู่หลวงปู่ดูเนี่ย อนาคตท่านตรัสรู้ท่านก็รวมบารมีแล้วไปแล้วไม่เกิดแล้วแต่จักรพรรดิยังอยู่นะ อยู่ เราสามารถจะเกิดเป็นจักรพรรดิในอนาคตได้เนี่ย มีสายใย ทุกครั้งที่สวด
ครับ อ่า
เยอะไหมล่ะทุกว่า
โห
เพราะนั้นเวลาสวดมันถึงสัมผัสได้ง่ายๆเลยนะ
ครับ
แน่จริงมืดๆแล้วดิตรงไหนมืดๆตรงไหนมีวิญญาณก็ไปจุดเทียนก็สักตีหนึ่งตีสองเนี่ยเอามาสวดมนต์ด้วยกันนะจ๊ะ อยากรู้ว่า ผีตรงนี้มันมีจริงไหมเนี่ยแต่อย่ากลัวนะ
อ่า สวดมนต์นะครับหลวงตาแล้วทีนี้คุยกับหลวงปู่แล้วเหมือนได้ยินหลวงปู่บอกว่าเอ็งไม่ต้องไปเที่ยวถามใครหรอกให้ใคร พยากรณ์เอ็งสวดมนต์ภาวนาไปเรื่อยๆเดี๋ยววันหนึ่งเอ็งก็จะรู้เองอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถูกแล้ว
ครับ
ไม่ต้องไปถามใครหลวงพ่อบอก บทสวดนี้แหละ มันจะเป็นความรู้สึกเอง
ครับ อืม ความรู้สึกที่มันขึ้นมาเองนะครับหลวงตาเวลาเรามองภาพหลวงปู่เนี่ย
เกิดจาก เราสวดมนต์ บันทึกบ่อยๆ
ครับ
จิตมันจะเบา เวลาเราเห็นรูปเนี่ยรูปมันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
ครับ
เราเห็นคนเนี่ยเราจะรู้เลยตาเราเห็นรูปจิตเราสัมผัสนามธรรมคือความรู้สึกของเขาอ่ะ
ครับ
เขาจะมีสุขมีทุกข์มีอะไรพวกนี้มีความกังวลมันจึงเป็นความรู้สึก
อืม
มันเป็นความรู้สึกเหมือนกับโลกนั่นแหละ เราจำความได้เราบันทึกตาหูจมูกลิ้นกายรูปรสกลิ่นเสียงใช่ไหมล่ะจากวัตถุจากคนจากอะไรเราก็จะมีความรู้สึก โลก โลกล้วนๆเลยมันรู้สึกเรื่องเนี่ยโทรศัพท์เรื่องแต่ถ้าเราห่างโลกล่ะ
ครับ
มาอยู่กับพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณอยู่กับจักรพรรดิเนี่ยสายใยมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย มันไม่รู้อะไรเป็นไปไม่ได้หรอกคือรู้ธรรมแล้วก็จะรู้โลก
ครับ
โลกมันจะเราบันทึกอยู่แล้วเนี่ย มันจะรู้โลก รู้ธรรมรู้โลกถ้าเราเรียนโลกอย่างเดียวเราจะรู้ธรรมไหม
ก็หมดสิทธิ์นะ
ความรู้สึกธรรมะจะไม่มี
ครับ อืม
ความรับผิดชอบอะไรจะไม่มีคือขาดศีลธรรมขาดคุณธรรมเลย
โอ้
ต่อให้คุณใหญ่เรียนทางโลกใหญ่ขนาดไหนอ่ะสังเกตดูไหม มันขาดคุณธรรมเลย ทำตามใจกูเองนะ <laughs> เขาไม่เชื่อด้วยซ้ำ ว่าเวียนว่ายตายเกิดเป็นยังไง
อืม
แต่ถ้าเขาตายนะเขาจะรู้
ครับ
พอออกจากร่างปั๊บนี่รู้เลยเพราะมันเป็นนามธรรมแล้วไม่มีธาตุแล้ว สิ่งที่ตัวเองทำในโลกเนี่ยมันเห็นชัดเลย
อืม รอบสวดมนต์1 ชั่วโมงนะครับก็เลยลองเปลี่ยนมาเป็นเดินสวดบ้าง1 ชั่วโมงทีนี้ระหว่างสวดมนต์ก็กำพระเดินไปสวดไป อยู่ๆไอ้ความคิดมันก็มาจากไหนไม่รู้โลดแล่นปัญหาต่างๆมันก็เป็นไอเดียมาโอ
โอ้ ดีมากเลย
ครับ มันมาจากไหนครับ
มันมาจากบทสวด
ครับ
มันมาจากอดีตที่เราบันทึก
อืม
ต้องพิจารณานะ
ครับ
ที่มันมาแล้วเราสามารถจะทำได้ไหม
อ๋อต้องพิจารณาด้วย
มันดูไหมทำแล้วจะโอ้เป็นทุกข์ไหม
ครับ
ถ้าทำได้ก็ทำนะ
ลูกสาวอายุ11 ขวบนะครับ ขณะที่เขาสวดมนต์และมองภาพหลวงปู่น้องก็ร้องไห้ แล้วน้องก็เลยอธิษฐานให้แม่ถูกหวย วันนี้ก็เลยถูกหวยนะครับเหมือนกัน
อ้าว ดี
3 ตัวตรงๆ
โอ้โห
โอ้
งวดหน้าอย่าลืมนะฮะ ต้องบอกหลวงตานะถ้าไม่บอกนั้นเลขมันจะเคลื่อน
โอ้ ครับ เจ็บป่วยไม่สบายนะครับหลวงตานอกจากสวดมนต์แล้วเราต้องทำยังไงให้อาการที่เราเป็นอยู่มันเบาบางไปได้อย่าง
อย่า
อยากให้มันเร็วๆนะครับ
เร็วสุดๆเลยใช่ไหม
ครับ
ไม่ยากหรอก ทิ้งทุกอย่างนะ ทางโลกนะอารมณ์ทางโลกทิ้งไม่อยู่กับพระอยู่กับหลวงปู่ ยืนนอนนั่งนอนมองภาพท่านสวดมนต์ไปแผ่เมตตาไปโมทนาบุญบันทึกคือบันทึกบุญเนี่ยอย่าลืมว่าจิตเราเนี่ยควบคุมธาตุทั้งสี่อยู่
ครับ
ทีนี้เราไปคิดถึงโลกหรือดูโทรศัพท์หรือดูอะไรทางโลกทางหูเนี่ย คลื่นมันจะมา ถ้าคลื่นดีมันก็จะไปตามคลื่นถ้าคลื่นไม่ดีก็ไปตามคลื่น
อืม
คลื่นไม่ดีที่มันไปตามคลื่นปั๊บธาตุมันก็ไม่ดีแล้วไง ถ้าเราอยู่กับพระอยู่กับบุญอย่างเงี้ยใช้เวลาไม่นานป่วยมันก็ค่อยหาย
ครับ
จริงๆคลื่นเนี่ยตัวเรามันเป็นตัวรับ
เหมือน
จิตเราไปรับ พอรับนานเนี่ยมันก็เป็นสายใยนาน
ครับ
เหมือนความทุกข์เวลาเรานึกนะมันก็ยาว <laughs> ถ้าเราไม่ตัดคลื่นกลับมานะมันยาวเลยใช่ไหม คือตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยมันรับอยู่แล้วเพราะมันเป็นตัวรู้
ครับ
จิตเป็น ตัวรับส่งรับส่งใช่ไหม
อืม
ต้องปิดเลยปิดโลกเลย
ครับ
มาอยู่เนี่ยกินนอนสวดมนต์เนี่ย ขอบารมีหลวงปู่ขอบุญท่าน ปรับธาตุทั้งสี่เราให้ปกติ
ครับ
ขอเป็นผู้มีประโยชน์
อืม
คำว่าผู้มีประโยชน์คือจิตจะสว่างเวลาเขาไปไหนวิญญาณเขาจะได้บุญจากเขาคือเป็นประโยชน์แล้วล่ะ
ครับ
ทีนี้ โลกน่ะ ยังไงก็หาย
อืม
มันค่อยๆหายนะ <laughs> ไอ้ที่ไม่หายที่ออกไปแล้วไง
ครับ
จิตไปหาทางโลกแล้ว ไม่หาย
ก็ให้ดูปัจจุบันจิตเราอยู่ที่ไหนอยู่กับอะไร
ใช่ ถูกต้องเลย
อ๋อ
ต้องพิจารณาท่านบอกว่าจิตเองอยู่กับอะไรคลื่นนั้นก็อยู่กับเองนั่นแหละ
อยู่กับความเศร้าความทุกข์หรืออยู่กับพระอยู่กับบุญ
ถูก ถ้าเองอยู่กับพระบ่อยๆจิตเองก็เป็นพระนะหรอก คือไม่เกิดนะ
ครับ
ไม่ยากเลย มันยากตรงที่เรา ไม่พิจารณา
ครับ
บางคนสวดมาตั้งนานนะพิจารณาถ้าพิจารณาได้จริงๆนะ มันจะเข้าใจ ค่อยๆเข้าใจไปเรื่อยๆเวลาเท่ากันมนุษย์เนี่ย24
อ๋อ
ชั่วโมงเท่ากัน แต่การบันทึกโลกธรรมนะไม่เท่ากัน
ครับ อืม มันผมเหมือนเคยเห็นในหนังสือ เขาเขียนว่าถ้านึกถึงพระได้เหมือนที่เรานึกถึงแฟนเมื่อไหร่ก็ถือว่าใช้ได้ฮะ
โอ้ สุดยอดเลย มันจะลืมไปหมดเลยฟุงแฟนนะเพราะพระมีทุกอย่าง
โอ้โห
มีลูกเล่นเยอะเลย
ครับ อืม งั้นแฟนก็คงน้อยใจไปเลยนะครับ
อดเปรี้ยวไว้กินหวานท่านบอก ถ้ายังเกิดข้างหน้านะมองไกลๆท่านบอก
นะครับ เคยมีครั้งหนึ่งนะครับหลวงตานอนสวดมนต์แล้วมีอาการเหมือนว่า โดนบังคับให้สวดคืออยากจะหยุดสวดแต่มันหยุดไม่ได้นะครับ
อยู่ไม่ได้หรอก
ครับ
เพราะว่าวิญญาณที่เกี่ยวข้องกับเราที่มีบุญคุณกับเรา เขาบังคับ เขาต้องการให้จิตเราสว่าง
ครับ
ตัวช่วยที่ดีมากนะโต
เขาก็เลยทนสวดไปสักพักหนึ่งแล้วก็นึกถึงหลวงปู่แล้วก็แผ่ให้หน่อยคือแบบอยากจะหยุดสวดอยากจะนอนแล้วมันก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นนะครับ
ใช่ถูก
วิญญาณสามารถบังคับให้เราสวดมนต์ได้นะ
ถ้าซีกันจริงๆบังคับได้เขายังแฝงเราได้เลย
ครับ
แฝงเลย แฝงคือ เข้าไปบังคับเราเลยอะ
ที่ว่าเสียงเราเปลี่ยนไปตอนสวดมนต์ครับ
ไปหมดแหละ เปลี่ยนไปหมดแหละ เขาเข้าตลอดเลยเราไม่รู้เรื่องอะไร
โอ้ แล้วคนที่สวดมนต์แล้วเลื้อยเป็นงูเป็นเขี้ยวอะไรพวกนั้น
ถ้าเขาบังคับได้เขาจะเลื่อยไหมล่ะมันอายคนนะตุ๊ มันจะทำสมัยก่อนนะโหบางคนสวดไป พือปีกเลยจะบินแล้ว บางคนก็เลื้อยไป บางคนก็ลุกขึ้นชกมวยยังมีเลยตุ๊
โอ้โห
ประมาณมันบังคับไม่ได้บางคนจะฝัด จะเริ่มละจะเริ่มลำละ จะเริ่มลำละต้องหยุดนะบางคน
โอ้ แล้วทำยังไงไม่ให้เรามีอาการอย่างเงี้ยเรานะคนที่มีอาการคือเขาคุมเราได้ครับ
ไม่ใช่บางทีมันคลื่นในอดีต
ตัวเขาเอง
ใช่
อ๋อ
บางทีมันเป็นคลื่นของเขาเองที่เขาเคยบันทึกไว้ในอดีต
ครับ
บางคนเห็นเสียงระนาดไม่ได้ พวกเรามีคนนะพอเสียงระนาดขึ้นเนี่ยเอามันจะมีอาการแล้ว
โอ้
มีอาการ จะลำจะอะไรแล้วประมาณนั้น เข้าใจไหม
แล้วมีคนหนึ่งเขาบอกเขาฝันเป็นประจำว่าเขาว่าโดนกดน้ำเป็นประจำเลยหลวงตาว่าฝันว่ากดน้ำจมน้ำอยู่ในน้ำเนี่ย
ใช่
แล้วมันอึดอัดนะครับ
ก็เขาเคยโดน ฆ่ากดน้ำไง
อ๋อ ไม่ไปฆ่าเขาก็เขาฆ่าเราเนี่ยนะ
เอาเขากดเราเราถึงอึดอัดนะ
โอ้ แล้วทำไมมันถึงยังฝันอยู่หลวงตาเมื่อไหร่มันจะหายไปฝันไม่ดีพวกนี้
มันค่อยๆหายทุ
ครับ
ถ้าเบาเมื่อไหร่มันหายหมดแล้วนะ ขึ้นพรหมเมื่อไหร่หายหมดละเหนือเหตุเหนือผลหมดละ
ครับ
บังคับทิศทางได้
มีหลายคนที่เขาบอกว่าเมื่อก่อนเขาไม่ได้สวดมนต์เขาไม่เคยฝันอะไรพวกนี้นะครับนะเขาก็อยู่แต่ทางโลกแต่พอมาสวดมนต์ฝันอะไรก็ไม่รู้ฝันเนี่ยอย่างเงี้ยฮะ
ดี พอตื่นขึ้นมาก็แผ่
ครับ
ย้อนหลัง ให้แผ่ย้อนหลัง
ครับ มัน ที่ว่ามันใช้กรรมในความฝันได้ครับ
ทำไมจะไม่ได้ เมื่อก่อนหลวงตาสวดใหม่ๆเนี่ยโอ้ยฝัน ไปฆ่าเขามั่งฝันไปต่อยมวยมั่งโดดข้ามหัวคนมั่งอะไรไม่เยอะแยะไปหมดเลย
ครับ
จริงๆฝันแม้กระทั่งไปนู่นอ่ะ ไปทางเหนือทางไทยแถวไทยใหญ่เป็นเกิดอยู่แถวนั้นน่ะ
ครับ โอ้โห
วัวเต็ม นั่นเลย มาย้อนหลังทุกวันเนี่ยโอ้มันเป็นอดีตเนี่ยเพราะเราไม่ได้ฝึกกรรมฐาน
ครับ
พอเราเริ่มหลับแล้วมันก็ฝันไปจากอดีตไม่รู้มันเปลี่ยนไปชาติไปเรื่อยไง เพราะมันเยอะ
เยอะนะ
ใช่
โอ้โห
โอ้เวียนว่ายตายเกิดมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาตินะ มันอยู่ที่ไปขึ้นไหนแค่นั้นเองแต่ตอนนี้บังคับได้แล้ว
บังคับได้
เพราะว่าเราสวดมนต์แล้วเราก็หลับไป
ครับ
ตั้งแต่อยู่กับท่านท่านก็ให้สวดมนต์แล้วหลับไม่มีแล้ว มีอย่างเดียวว่าพอหลับปั๊บเราก็ไป แผ่เมตตามั่งไปเทศมั่งไปอะไรพวกนี้
ครับ
มันเปลี่ยนนะ